การ์ตูนทูเดย์วันนี้เสนอ ฮาคิความสามารถที่เหนือกว่าพลังของผลปีศาจ นอกเหนือพลังพิเศษที่ได้รับจากผลปีศาจแล้ว รูปแบบการใช้พลังอีกอย่างหนึ่งที่ปรากฏในเรื่อง ONE PIECE คือพลังที่เรียกว่าฮาคิ ซึ่งเป็นความสามารถที่เหนือกว่าพลังของผลปีศาจ ฮาคิคือพลังที่แฝงอยู่ในจิตใต้สำนึกของสิ่งมีชีวิตทุกชนิด ซิลเวอร์เรลลี่ชายผู้ได้ชื่อว่ามีความสามารถในการใช้ฮาคิที่เชี่ยวชาญและแข็งแกร่งที่สุดเปิดเผยถึงพลังฮาคิกับลูฟี่ว่า ฮาคิแบ่งออกเป็น 3 ชนิด คือ ฮาคิแห่งการคงอยู่ ฮาคิแห่งเกาะและการทะลวง และฮาคิแห่งราชัน ซึ่งเรลลี่เป็นหนึ่งในผู้ที่สามารถใช้ได้ทั้ง 3 ชนิด เคนบุนโชคุฮาคิ ฮาคิแห่งการคงอยู่ เป็นพลังที่พบมากที่สุดบนสกายเปียร์เรียกฮาคิชนิดนี้ว่ามันโทล่า ผู้ใช้ฮาคิชนิดนี้จะสามารถรับรู้ถึงตำแหน่งและการเคลื่อนไหวของศัตรู จึงหลบหลีกการโจมตีของศัตรูได้ หากผู้ใช้ฝึกฝนจนเชี่ยวชาญจะสามารถล่วงรู้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาอันสั้นได้ ฮาคิคุณสมบัติแห่งการสังเกตนั่นเอง บุโซโชคุฮาคิ ฮาคิแห่งเกาะและการทะลวง ผู้ใช้ฮาคิชนิดนี้จะสามารถสร้างเกาะที่มองไม่เห็นขึ้นมาป้องกันตัว และสามารถโจมตีร่างจริงของผู้มีพลังจากผลปีศาจสายโลเกียได้ การใช้ฮาคิชนิดนี้ร่วมกับพลังที่ได้รับจากผลปีศาจหรือการใช้ร่วมกับอาวุธที่ชำนาญจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการโจมตีมากยิ่งขึ้น ฮาคิคุณสมบัติแห่งเกาะนั่นเอง ฮาโอโชคุฮาคิ ฮาคิแห่งราชัน เป็นฮาคิที่พบยากที่สุดและไม่สามารถฝึกฝนด้วยตนเอง มีเพียงผู้ถูกเลือกเท่านั้นที่สามารถใช้ฮาคิชนิดนี้ได้ ผู้ใช้พลังสามารถปล่อยจิตคุกคามหรือจิตสังหารที่รุนแรงออกมาทำให้ศัตรูที่จิตอ่อนแอหมดสติ หรือหากเป็นศัตรูที่มีจิตแข็งแกร่งก็จะตะลึงชั่วขณะ ฮาคิคุณสมบัติแห่งราชัน เป็นยังไงกันบ้างกับฮาคิทั้ง 3 รูปแบบที่นำมาฝากกันในวันนี้ หากมีข้อมูลใดผิดพลาดผมขออภัยมาณที่นี้ด้วย และพบกับวิดีโอต่อไปในวันเสาร์อาทิตย์นะครับ